อยากให้อาจารย์อธิบายภวตัณหากับวิภวตัณหาค่ะอาจารย์
ภาวะตัณหาก็คือคือตัวเนี้ยมันเป็นความเป็นความเข้าใจที่ที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความเข้าใจที่ถกเถียงกันในในในระหว่างบัณฑิตนะหมายถึงผู้รู้จริงๆนะในพระศาสนา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วมันก็ไม่ใช่เพิ่งมีการพูดคุยนะก็พูดคุยกันมาในประวัติศาสตร์นะฮะนี้ถ้าถามว่าภาวะตัณหาคืออะไรวิภวตัณหาคืออะไรในระดับต้นเนี่ยให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าตัวตัณหาเนี่ยคือตัณหาในกามคุณห้าก็คือตาหูจมูกลิ้นกายที่เราไปยึดติดนะยึดติดจากกิเลสกามที่อยู่ภายในจิตนะที่ไม่ได้ขัดเกลาจึงทำให้ไปหลงติดในวัตถุกามไอ้ความกอดเกี่ยวไว้อะเรียกว่ากามตัณหามีสภาพก็คือมีสภาพนันทิและราคะนันทิก็คือตัวเพลิดเพลินนะราคะตัวกอดไว้เนี่ยด้วยอำนาจของนันทิและราคะก็คือกามตัณหานั่นเองนะทีนี้ตอนที่พระเจ้าตรัสว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยคำถามก็ตามมาว่าเอเราภวตัณหาคืออะไรวิภวตัณหาคืออะไรทีนี้ถ้าเรามองในแง่พื้นๆนะเราไม่ได้มองไปลึกนะซึ่งตัวลึกลงไปเนี่ยอรรถกถาท่านแจกนะท่านแจกว่าหมายถึงรูปภูมิอรูปภูมิการติดในภาวะแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่ต้องถึงตรงนั้นเรามาคิดว่าภาวะตัณหาเนี่ยถ้าแปลเป็นศัพท์ออกมาเนี่ยก็แปลว่าความอยากในการทรงไว้ซึ่งภพก็คือความอุบัติขึ้นแล้วก็อยากที่ทรงไว้นะหรืออาจจะบอกว่าเอ่ออยากที่จะสืบต่อในความรู้สึกนั้นๆอันนี้ภาษาชาวบ้าน
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ทีนี้วิภาวะตัณหาคืออะไรวิแปลวิมันเป็นนิเสธก็คือคำตรงข้ามกับภาวะตัณหาก็คือสภาพที่ไม่อยากอยู่ในสภาพนั้นเลย
ค่ะ
อ่าอย่างนี้อันนี้ในเบื้องต้นนะส่วนภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาที่ท่านแจกไว้ในอรรถกถาเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องของอรูปภูมิชั้นในระดับละเอียดของสภาพจิตเนี่ยนะก็ก็ด้วยนะแต่มันละเอียดมากมันเป็นละเอียดมากนะแต่ในเบื้องต้นนี้ก็ให้รู้ตัวตัณหาสามเนี่ยในระดับพื้นๆอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
และมีหัวข้อสำคัญหัวข้อหนึ่งซึ่งจะขอพูดตรงนี้ด้วยนะว่าให้สังเกตตัวตัณหาดีๆตามหลักของปริยัติธรรมตัวตัณหาเนี่ยคือโลภะมูลจิตนะคือความโลภนั่นเองคือกิเลสมีสามตัวหนึ่งโลภะลักษณะคือดึงเข้าหาตัวกอดเอาไว้โทสะคือผลักออกจากตัวดันออกไป เห็นภาพนะ
ค่ะ
โมหะ
ค่ะ
คือวนอยู่ ไม่รู้ไป ไม่รู้จะดึงหรือจะผลัก มันวนอยู่ พายเรือในอ่าง ลักษณะกิเลสสามตัวเป็นแบบนี้ แต่ตัวตัณหาเนี่ย โดยแท้จริงของตัณหาเป็นสภาพดึงไว้แล้วกอดเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นคำถามตามมาว่าที่พุทธเจ้าตรัสว่าให้ละตัณหาละตัณหาเนี่ย ท่านไม่ได้บอกให้ละโทสะใช่ไหม ในกิจในอริยสัจเห็นไหมรอบสามประการสิบสองที่ท่านบอกว่าทุกขสมุทัยเนี่ยให้ประหาร เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีนะว่าตอนที่โทสะเกิดเนี่ยเกิดแล้วมันดับ แต่ไอตอนผูกอารมณ์นั่นแหละมันด้วยเจือไปด้วยอำนาจของตัณหาที่จะผูกอารมณ์ไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งปฏิบัติถึงจุดอยู่นี้ถามเนี่ยแสดงว่าวาระวาระของแนนเนี่ยเข้าไปเห็นสภาพจิตตรงนั้น แล้วแล้วจะเข้าใจอริยสัจชัดมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตัวกอดอารมณ์และมีความเพลิดเพลินไว้นั่นน่ะท่านจึงเรียกว่าเป็นรากของของทุกข์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้ได้พระศาสนารวมอยู่ตรงนี้นี่คือแก่นพระศาสนาเลย
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นให้ระวังตัวนี้แหละไอ้ตัวสืบอารมณ์เนี่ยแหละเพลิดเพลินติดข้องเนี่ยแหละมันเป็นชาติของโลภะนะนี่คือรากของกิเลสทั้งมวลเลย แต่รากของมันจริงๆคือความไม่รู้
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันผูกใยกันอยู่ก็คืออวิชชานั่นเอง ทีนี้คนที่เห็นรอบตรงนี้ได้เนี่ยนั่นแหละอวิชชาจะคลายในที่สุดคือรู้นั่นเอง
อืม ค่ะ
นะ
ค่ะ
เป็นคำถามที่ที่ยิ่งใหญ่มากนะผมใช้คำนี้นะยิ่งใหญ่มากนะคำถามเนี่ยนี่คือคำถามที่สรุปรวมพระศาสนาทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ อาจารย์อธิบายเข้าใจง่ายมาก ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ทีนี้ลองมาดูนะกลับไปเรื่องเดิมนะจำวิรตีได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้วิรตีก็คือไม่อยากในไม่อยากอ่ะถ้าเป็นพื้นๆมันก็คือวิภวตัณหานั่นแหละเคลียร์ไหม
อืม
อยากที่จะไม่อยากมันก็คือความอยากนั่นแหละด้วยอำนาจที่ผูกพันไว้แล้วก็ยึดอารมณ์นั้นไว้เพราะฉะนั้นผู้รู้ปล่อยหมดเลยปล่อยด้วยอะไรปล่อยด้วยมรรคนิโรธคามินีปฏิปทาที่เราฝึกอานาปานสติทุกวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตตรงทางที่เจ้าทรงตรัสไว้ก็เพื่อการนี้ทั้งหมดเลยหนูจะเห็นหมดเลยและหนูจะวางเป็นหมดเลยนั่นแหละทางสิ้นทุกข์เคลียร์เนาะ
อืม เคลียร์อนุโมทนาบุญค่ะอาจารย์
อนุโมทนา
สาธุค่ะ
อนุโมทนา น้องแอนมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าติดติดอะไรป่ะถ้าไม่มีก็เราพบกันใหม่ตอนสองทุ่มเนาะอนุโมทนานะครับสาธุครับ